สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ unstable roblox นะในวันนี้ครับผมจะมาสอนหาดาบแล้วก็ Accessories ทั้งหมดที่อยู่ในเกม meme sea นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วไปรับชมกันเลยนะคลิปนี้ผมทำนานมากจริงๆนะฮะทุกคนใช้เวลานานมากเลยในการทำเดี๋ยวเราฮะจะเริ่มจากดาบกันก่อนเลยนะดาบเล่มที่หนึ่งฮะคาตานะหาได้จากเกาะนี้แหละฮะทุกคนเป็นดาบเริ่มต้นเลยนะจุดที่เราสามารถซื้อดาบคาตานะได้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ดาบนะราคา ห้าพัน นะเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์อยู่ ดาบเล่มที่สองฮะไม้แขวนผ้าแม่ดาบเล่มนี้ฮะ จะอยู่ในจุดลับของเกาะเกาะนี้นะ จุดลับที่ว่าคือตรงนี้นะตรงบอสเลเวลหนึ่งร้อยนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีฟลอปบ้าสองสีตรงนี้นะให้ทุกคนนะเดินเข้าไปเลยแล้วก็หันซ้ายมา แล้วคุณก็จะเจอไม้แขวนผ้านะราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะราคาก็เป็นมิตรต่อกระเป๋าอยู่นะดาบเล่มต่อมาฮะ Flame คาตานะวิธีการได้รับนะต้องผ่านเงื่อนไขพิเศษนะเงื่อนไขนั้นก็คือคุณเนี่ยต้องมาตี Wither Dog นะจนกว่าจะ drop ชิ้นโคล่านะ หลังจากที่ drop มาแล้วนะ ให้ทุกคนนะเดินมาตรงนี้ จะมีเนินอยู่ตรงนี้นะให้ทุกคนเนี่ยเดินขึ้นไปเลยนะ จะมีคนขายนะครับอยู่ตรงนี้นะราคาชิ้นโคล่าหนึ่งกระป๋องกับเงินห้าหมื่นนะ ดาบเล่มที่สี่ฮะฟลอปบ้า ดาบเล่มนี้ฮะสามารถเอาได้ตั้งแต่คุณเนี่ยสามารถเข้าเกมมาเลยก็ว่าได้นะ โดยตรงที่เอาฟลอปบ้านะจะอยู่ตรงแท่นลาวาตรงนี้นะให้ทุกคนนะมารับ quest นะ แล้วก็ต้องเสียเวลานิดหน่อยนะในการคลิกนะที่คุณเนี่ยต้องคลิกไป หนึ่งพัน ครั้งนะคุณเนี่ยก็จะได้ฟลอปบ้ามากับเงินอีกนิดหน่อยนะ ดาบเล่มที่ห้าครับ Popcat การได้รับมาก็ต้องผ่านเงื่อนไขพิเศษเช่นเคยนะก็คือคุณเนี่ยจะต้องมาคลิก Popcat หนึ่งหมื่นครั้งเลยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่ใช้มือสนนี่คนทรมานน่าดูนะแต่ว่าผมอยากแนะนำให้ใช้ auto click นะ หลังจากที่คลิกครบ หนึ่งหมื่น ครั้งนะให้เราเนี่ยไปที่ พี วี พี Arena นะแล้วก็หันซ้ายมานะแล้วก็บินไปตรงนู้นเลยนะ เนี่ยบินตามผมมาเลยก็ได้นะจะมีต้นไม้ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะเจอคนขาย Popcat นะนะ ราคาหนึ่งหมื่นป๊อปนะดาบเล่มต่อมาฮะ
It's a banana next to a banana.
ได้รับนะก็จะต้องผ่านเงื่อนไขพิเศษเช่นเคยนะเงื่อนไขนั้นก็คือคุณเนี่ยจะต้องต่อยกอริลลาไปเรื่อยๆฮะจนกว่ามันจะ drop อาหารแมวบิดแกตมานะฮะหลังจากที่ drop มาแล้วนะ ให้เรานะฮะ บินไปเลยนะ เราจะต้องบินมาบ้านหลังตรงนี้นะจะมีคนขายอยู่ราคากล้วยหนึ่งอันนะก็จะแบบว่าถูกหน่อยนะก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาทกับอาหารแมวหนึ่งถุงนะ บอกเลยว่าซื้อไปทีนี่จนแน่นอนนะดาบเล่มต่อมาฮะ Pixel Sword นะหรือดาบเพชรจาก Minecraft ของเรานั่นเองนะดาบเล่มนี้สามารถ drop ได้จากบอสโอปามิดเลยนะทุกคนโอกาส drop ผมก็ลืมไปละ ดาบเล่มต่อมานะ Pink Hammer ดาบเล่มนี้ฮะ drop จากบอสนะบอสตัวนี้เลยนะทุกคนดาบเล่มต่อมาฮะบองการที่เราจะซื้อบองได้นะคุณเนี่ยจะต้องมาโจมตีกับ จนกว่าจะ drop ถุงเงินนะฮะห้าถุงนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ drop ครบห้าถุงแล้วนะให้เราเนี่ยหันหลังมานะ เดินมาตรงนี้ตรง quest นะ แล้วก็หันขวาลงไปเลยนะ จะเจอคนขายบ้องอยู่ตรงนี้นะ ราคานะสุดสบายกระเป๋านะหนึ่งล้านบาทกับห้าถุงเงินนะฮะ ดาบเล่มต่อมาฮะ Pumpkin Pumpkin นะฮะจะต้องใช้ของพิเศษในการซื้อนะ เพราะว่ามันไม่สามารถ drop จากบอสได้การที่จะได้ Pumpkin นะคุณจะต้องตี Giant Pumpkin นะจนกว่ามันจะ drop Nugget Man นะหลังจากที่ drop มาแล้วนะ ให้เรานะ เดินมาที่หลุมศพฝั่งด้านนี้นะฮะทุกคน ทุกคนอาจจะเจอกับ Gravestone นะ ราคาของ Pumpkin หนึ่งอันนะฮะ จะใช้ nugget หนึ่งตัวแล้วก็ เงินสามล้านห้าแสนบาทนะดาบเล่มต่อมาฮะ Yellow Blade ดาบเล่มนี้ drop จาก Evil Noob นะฮะทุกคน ซึ่ง Evil Noob ฮะไม่สามารถเกิดตามธรรมชาติเหมือนบอสตัวอื่นได้นะ คุณเนี่ยจะต้องเสกเอานะโอเคสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการเสก Evil Noob นะเดี๋ยวผมจะสอนให้คร่าวๆแล้วกันนะ อย่างแรกนะให้เราเนี่ยมาที่ Moai Island ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยไปหาบอสโมอายนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยตีโมอายจนกว่ามันจะ drop Noob Head นะถ้าจะคิดได้ Noob Head นะให้ทุกคนนะหันหลังมา แล้วก็เดินตามผมมาเลยนะ ให้ทุกคนนะเดินตรงไปตรงนี้นะ แล้วก็พอมาถึงเลนตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนนะหันขวาไปนะ แล้วก็เดินผ่านชายฉกรรจ์สี่ห้าคนตรงนี้ไปนะ แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเจอกับกำแพงตรงนี้นะ ซึ่งเฉดสีมันไม่เข้ากันนะ ให้เราเดี๋ยวเดินเข้าไปเลย แล้วเราก็จะเจอที่เสกตรงนี้นะ หลังจากที่เสกตรงนี้แล้วฮะทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าประตูตรงนี้นะ แล้วก็เดินไปตีที่ Arena Noob ได้เลยนะ ดาบเล่มต่อมาฮะ Purple Katana หรือดาบชิโนบุของเรานั่นเองนะ การที่จะได้รับดาบเล่มนี้นะทุกคนจะต้องตี Lord Sus ที่อยู่ข้างหลังผมนะ โอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าแต่คูณสองก็ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเช่นเคยฮะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีเสก Lord Sus นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนให้คร่าวๆ อย่างแรกนะให้เราเนี่ยมาที่ Sus Island นะ ได้ให้เรานะฮะ มาหาอาบงกุสตรงนี้นะ Red Sus นะฮะทุกคนตรงนี้ แล้วก็ให้เรานะโจมตีเขาไปนะ จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะ drop Sussy Orb มาให้นะ หลังจากที่ได้มาแล้วนะ ให้เรานะก็เดินเข้าประตูตรงนี้มาเลยนะ ประตู Forgotten นะฮะ ได้เข้ามาแล้วเราเนี่ยก็จะเจอที่เสกตรงนี้นะ ให้เราเนี่ยกดเสกไปเลยแล้วก็ตีได้เลยนะดาบเล่มสุดท้ายนะฮะ อูโนหรือการ์ดนะ ซึ่งดาบเล่มนี้นะจะต้องลงดันแล้วก็สู้กับบอส wave ที่สิบนะฮะทุกคน โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใส่คูณสองก็ยี่สิบแล้วมั้งผมก็ลืมเหมือนกันนะเราดาบฮะก็จะมีแค่นี้นะครับทุกคน ต่อไปเราเนี่ยจะมาดู Accessory กันดีกว่านะ Accessory ที่หนึ่งนะ Floppa Hat Floppa Hat นะ จะ drop จากบอสฟลอปบ้าตัวนี้นะฮะทุกคน โอกาส drop ลืมนะฮะ status เลือดบวก ห้าร้อย แล้วก็ damage ระยะประชิดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อมานะ Egg Dog drop ได้จากบอสไวเตอร์ด็อกนะฮะทุกคน status นะครับ พลังชีวิตบวกเจ็ดร้อยห้าสิบ พลังป้องกันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage อาวุธบวก สิบเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อมานะ ซัสเฟก drop จากบอสตัวนี้นะฮะทุกคน ซึ่งตามเคยฮะ ผมลืมอัตราการ drop ของเขานะ status นะฮะ พลังชีวิตบวก หกร้อยหกสิบหก damage พลังพิเศษบวก สิบเปอร์เซ็นต์และ cooldown พลังพิเศษลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อมานะโอบอมิดนะ drop ได้จากบอสข้างหลังผมเลยนะ โอกาส drop ผมก็ลืมเช่นเคยนะ status นะฮะพลังชีวิตบวก ห้าร้อย พลังป้องกันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเดินบวก สิบ นะ accessory ชิ้นต่อมานะโมไอนะ ซึ่งสามารถ drop ได้จากพี่โมไอที่อยู่ข้างหลังผมเลยนะ โอกาส drop ผมก็ลืมไปแล้วนะ status นะ พลังชีวิตบวก สองพันห้าร้อย พลังป้องกันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และการฟื้นฟูบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อมาดิกโร drop ได้จากบอสตัวนี้นะดิกโรเลอร์นะ โอกาส drop ลืมนะ status นะ cooldown ระยะประชิดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown อาวุธลบ สิบเปอร์เซ็นต์และ cooldown พลังพิเศษลบ สิบเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อมาฮะ Giant Banana drop ได้จาก Gorilla King ตัวนี้นะ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใส่คูณสองก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ status นะ การฟื้นฟูพลังชีวิตบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ระยะประชิดบวก สิบเปอร์เซ็นต์และ cooldown ระยะประชิดลบ สิบเปอร์เซ็นต์นะ accessory ชิ้นต่อไปนะฮะ ซึ่ง accessory ชิ้นนี้นะ drop ได้จากบอส status นะ พลังชีวิตบวก เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด boost ค่าประสบการณ์บวก สิบเปอร์เซ็นต์และ boost ค่าเงินบวก สิบเปอร์เซ็นต์นะ ตามเคยฮะโอกาส drop ผมก็ลืมไปแล้ว accessory ชิ้นต่อมานะสัตว์เผา drop ได้จากบอส Among Us ที่อยู่ข้างหลังผมเลยนะ โอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้ามีคูณ สอง ถ้าไม่มีคูณ สอง ก็ สิบเปอร์เซ็นต์นะ status นะฮะ พลังชีวิตบวก หนึ่งพัน damage ระยะประชิดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage อาวุธบวก สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown พลังพิเศษบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์การหลบสัญชาตญาณบวก สาม นะ accessory ชิ้นต่อมาฮะ Pumpkin Head นะ drop ได้จากบอส Giant Pumpkin นะ โอกาสลืม status นะฮะพลังชีวิตบวก ห้าร้อย การฟื้นฟูบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเดินบวก ห้า นะ accessory ชิ้นต่อมาฮะ Noob Friend drop ได้จาก Evil Noob นะ status นะฮะ พลังชีวิตบวก เจ็ดร้อยห้าสิบ พลังป้องกันบวก เจ็ดจุดห้า damage ระยะประชิดบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage อาวุธบวก เจ็ดจุดห้า damage พลังพิเศษบวก เจ็ดจุดห้า cooldown ระยะประชิดบวกลบ เจ็ดจุดห้า cooldown อาวุธลบ เจ็ดจุดห้า cooldown พลังพิเศษลบ เจ็ดจุดห้า และความเร็วในการเดินบวก ห้า นะ และ accessory ชิ้นสุดท้ายนะ Popcat นะ drop ได้จากการลงดันนะ ซึ่งคุณจะต้องตีบอส wave ห้านะ ถึงจะ drop ให้คุณได้นะ ซึ่งเป็น item ที่ drop ค่อนข้างจะยากเลยนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ไม่รู้ว่าของแต่ละชิ้นหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ฮะผมเนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนคลิปนี้ผมทำนานมาก